สวัสดีค่ะ วันนี้กับช่อง Eve Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเรื่อง ม้ายูนิคอร์นประหลาดตัวสีเขียวกัน เย่เย่ไปดูกันเลย เฮ้ยวันนี้ไม่มีแท็กซี่เลยสักคัน ฉันน่ะก็จะรีบไปธนาคารเฮ้ย นี่ก็เย็นแล้วนะเนี่ย ถ้าธนาคารปิดขึ้นมาฉันก็ไม่ได้ไปอีกอ่ะ โอ้ย และแถมวันนี้ก็ไม่มีรถผ่านสักคันเลยอ่ะ ลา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  ลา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  ลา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  ลาลา เฮ้ยม้าอะไรเนี่ย ตัวสีเขียว ฉันน่ะเป็นม้ายูนิคอร์นตัวสีเขียว ที่โดนผสมพันธุ์จนกลายเป็นตัวสีเขียวเลยล่ะ เธอมีอะไรหรือเปล่าน่ะ เออคือเธอช่วยไปส่งฉันที่ธนาคารของซากุระได้ไหมอ่ะ ฉันรีบมากเลยอ่ะ เราไม่มีแท็กซี่หรือรถผ่านสักคันเลย รถฉันมันเสีย เธอช่วยไปส่งหน่อยได้ไหม เดี๋ยวฉันให้เงินเธอนะ ไม่ต้อง ฉันไม่เอา มา ฉันไปส่งฟรี ขึ้นมาเลย เออ ไปได้จริงๆใช่ไหม ไปได้นะ เดี๋ยวฉันไปส่ง โอเค จับแน่นๆนะ ได้ได้ อืม ทำไมเธอถึงต้องไปธนาคารเหรอ ฉันจะไปถอนเงินน่ะ ไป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 เถอะ ได้เลยสักครู่นะ โอเคโอเค เอ้ยฉันกลัวตกจังเลยอะ ไม่ต้องกลัวหรอก อืม ฉันไม่ทำเธอตกแน่นอน ไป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 กันดีกว่า อืม อืม นี่ไงธนาคารใช่ไหม เฮ้ยใช่ รู้ได้ไงเนี่ย เออแล้วเธอเป็นม้านะทำไมเธอพูดได้ล่ะ ก็ฉันเป็นม้าประหลาดไงล่ะ แถมตัวสีเขียวเป็นลายหญ้าด้วยนะ แต่ก็ช่างมันเถอะเธอรีบๆลงไปดีกว่านะ ได้ได้ ขอบใจที่มาส่งฉันนะ ไม่เป็นไรหรอก ตอนกลับจะให้ฉันมารับด้วยก็ได้นะ เดี๋ยวฉันไปช่วยคนอื่นก่อนเผื่อคนอื่นต้องการความช่วยเหลือ ได้เลย โอ้ยไปไปไป มาละ อืม ถอนเงินค่ะ จะกลับไปหาพ่อแม่วันแรก ไม่มีรถผ่านมาสักคัน ปกติเวลาจะกลับก็ไม่ได้นั่งรถกลับ ต้องนั่งแท็กซี่กลับทุกครั้ง วันนี้คุณพ่อก็ไม่ว่าง คุณแม่ก็ต้องเลี้ยงน้อง เฮ้ย ไม่มีแท็กซี่ผ่านสักคันเลยอ่ะวันนี้อ่ะ โอ้ยทำไงดีล่ะเนี่ย ฉันยืนรอมาตั้งนานแล้วนะ ถ้าเห็นแท็กซี่อ่ะ ฉันก็คงต้องโบกมือแล้วล่ะ เฮ้ย ฉันละเมื่อยขาจริงๆ รอมาเป็นครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย ไปเดินเล่นดีกว่า ลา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  ลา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  เฮ้ยม้ายูนิคอร์นประหลาดถ่ายรูปถ่ายรูป เชิญเลยครับตามสบายเลยที่ผมชูสองนิ้วก็ได้นะ โอ้ตัวสีเขียวด้วยอ่ะเป็นลายหญ้าเลย สงสัยจะเป็นม้ายูนิคอร์นพันธุ์ใหม่ นี่ตำรวจมาถ่ายรูปเร็วๆครับ อีกอย่างนะมันเก่งมากเลยอ่ะมันพูดได้ด้วยอ่ะ ใช่ใช่ อ่ะชูสองนิ้วหน่อยจ้ะ ขอทางหน่อยนะคะ ครับ นี่ฮะชูสองนิ้ว วิน่ารักอ่ะเก่งด้วยอ่ะ มีอะไรอีกหรือเปล่าครับไม่มีแล้วจ้ะ ขอบคุณที่มาช่วยถ่ายรูปนะพอดีจะเอาไปทำข่าวนะจ๊ะ ครับ ขอทางนิดนึงค่ะคุณม้าอุ้ยทำไมตัวสีนี่ล่ะโอ้ยจะทำร้ายฉันนะบอกเนี่ย ไม่ไม่ครับผมไม่ได้ทำร้ายคุณคะใจเย็นๆนะคะเขาไม่ทำร้ายอะไรเลยค่ะเขานั่งน่ารักอีกด้วยนะคะดูสิคะเขาชูสองนิ้วเออค่ะงั้นฉันขอตัวก่อนนะคะค่ะ ถ้าไม่มีอะไรกันแล้วผมขอตัวนะครับ จ้ะ ไปตรงอื่นดีกว่าอืม อ่าสนุกจังเลยเดินเล่นแถวนี้ อ้าย ไปไปไป อืม เฮ้ยตอนนี้กำลังมีคนขอความช่วยเหลือจากเราแน่ๆเลยอ่ะ รีบๆไปหาเขาก่อน อืม ตอนนี้เขาอยู่ตรงหมู่บ้านซากุระ แต่ว่าซอยที่หนึ่งนั่นไงตรงนั้น เขายืนรออะไรอยู่ล่ะเนี่ยไปถามเขาหน่อยดีกว่า อืม อ่าแปะแปะแปะนี่ไงเจอแล้ว อืม นี่คุณครับมีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าครับ คือผมจะกลับไปหาพ่อกับแม่แต่ว่า คุณพ่อผมไม่ว่างส่วนแม่ผมก็ต้องเลี้ยงน้องแล้วปกติผมกลับบ้านด้วยแท็กซี่แต่วันนี้ไม่มีแท็กซี่ผ่านมาแม้แต่คันเดียวเลยอะครับเออแล้วทำไมเป็นม้าพูดได้แล้วอีกอย่างหนึ่งทำไมเป็นตัวสีเขียวอย่างนี้ล่ะ ผมเป็นยูนิคอร์นปริศนาเอ้ยไม่ใช่ยูนิคอร์นตัวประหลาดครับแต่ผมไม่ทำร้ายใครนะ เออแล้วคุณมาทำอะไรอะครับทำไมต้องถามอะ ผมจะไปส่งคุณที่บ้านนี่ครับบ้านคุณอยู่ซอยอะไรล่ะเดี๋ยวผมไปส่งนะ ได้ครับขอบคุณนะครับครับ ขึ้นมาบนหลังผมเลยได้ครับขอบคุณนะครับครับ ไปส่งที่หมู่บ้าน SAKURA Simulator โอ้ไปไกลเหมือนกันนะครับเนี่ย หมู่บ้านนั้นนั่นแหละครับแล้วก็ซอยที่สิบเอ็ดครับได้เลยขึ้นมาเลยขอบคุณนะครับ ครับผม อ่ะไปเลยครับ ได้เลยเออผมกลัวตกอ่ะไม่ต้องกลัวตกหรอกครับผมไม่ทำคุณตกแน่นอนหนึ่งร้อยล้านเปอร์เซ็นต์เลย ได้ได้ได้ครับได้ครับ ไปไปไป อื ต้องผ่านอุโมงค์ด้วยใช่ไหมครับ ใช่แล้วครับ ถ้าคุณคิดว่ามันไกลมากก็ เดี๋ยวผมเดินไปเองก็ได้ครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมไปส่ง ผมเต็มใจช่วย ครับ ขอบคุณนะครับ ครับ ไปไปกันเถอะครับ ผ่านไปตรงอุโมงค์ไหนล่ะ มันมีตั้งสองอุโมงค์เลยนะครับ อุโมงค์ตรงนี้นี่แหละครับ ใกล้ๆที่จะถึงเนี่ย ตรงนี้ใช่ไหมครับ ใช่แล้วครับ ไปต่อแล้วก็ อืม ไปทางไหนต่อล่ะครับ ทางขวาทางซ้าย อืม ไปทางขวาครับ อ่า โอเคครับ เสร็จแล้วก็ตรงไปเลยครับ ครับ โอเคครับ ได้เลย นี่ ม้ายูนิคอร์นพร้อมช่วยทุกอย่าง นี่นี่นี่ อืม อืม แล้วก็พอผ่านอุโมงค์มาแล้ว คุณก็ไปโผล่ที่ตรงโรงเรียนอนุบาลของ SAKURA School Simulator แล้วตรงนั้นมันก็จะมีหมู่บ้านของผมอยู่นะครับ คุณไปส่งแค่ตรงนั้นก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมเดินไปเองที่เหลือ ได้ครับ ได้ครับ ไปเลยครับ คุณเบาๆหน่อยก็ได้นะครับ เออ ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมต้องเรียกผมว่าเจ้าม้านะครับ ได้เลย เจ้าม้าเบาๆหน่อยสิ อ่านี่ก็เบาสุดแล้วนะ ก็ได้ก็ได้ โอเคโอเค จับแน่นๆละกัน ถ้าจับแน่น มันก็จะไม่ตก แต่ถ้าจับเบาเกินไป มันก็จะตก โอเคโอเค ไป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 กันต่อดีกว่า อุโมงค์นี่มีลึกมากเลยเนี่ย ใช่แล้วครับ ไปไปไปอืม นั่นไงครับ ตรงที่มีลอดอุโมงค์อะครับ โอเคฮะ เห็นแล้ว อุ้ยทำไมน่ากลัวจังเลย มันแค่มืดๆครับ อ๋อ โอเคครับ แล้วไปทางไหนต่อล่ะ ขึ้นไปข้างบนนู้นนะครับ แล้วก็ข้ามสะพานไป แค่นั้นแหละครับ ที่เหลือเดี๋ยวผมเดินไปเอง ได้เลยครับผม ขึ้นเลยใช่ไหมครับ ใช่แล้วครับ แล้วก็ไปขึ้นสะพานตรงนู้นต่อ ครับ โอเคครับ ตรงนี้เนี่ยแหละครับ พอแล้วล่ะ เดี๋ยวที่เหลือผมเดินไปเอง ครับ โอเคครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มาช่วยผม เอ้ยไม่ใช่สิ ที่ช่วยไปส่งผม ไม่เป็นไรครับ ม้ายูนิคอร์นเต็มใจช่วย ขอบคุณนะครับ ครับ ไปดีกว่าเอ้ยม้ายูนิคอร์นตัวนี้น่ารักแถมใจดีอีก ไปรีบกลับไปหาพ่อแม่ดีกว่า เฮ้ย ฉันได้ข่าวว่า ไอ้แก๊งยากุซ่านั่น มันจับเด็กไปฆ่า แถมมันยังโหดร้ายกับประชาชนในเมืองนี้อีก งั้นฉันน่ะมีพลังเยอะ ฉันขอจัดการหน่อยละกัน ไม่ให้ใครไม่ปลอดภัย ฉันต้องทำให้ทุกคนปลอดภัย โดยเฉพาะไอ้สองตัวนี้เลย นี่อืมนี่แน่ โอ้ยอะไรเนี่ย ไอ้ม้าบ้า นี่แน่ โอ้ยอะไรวะ อะไรเนี่ย อะไร อะไร แกนั่นแหละ หืม โดนพลังของฉันไป ตายแล้วเหรอ นี่แน่โอ้ ไปไปไป ไปที่อื่นต่อ หืม ในนี้ก็น่าจะมี ฉันต้องจัดการพวกแก พวกแกมันตัวทำลายโลกของเราเฮ้ย ฉันน่ะจะไม่ยอมให้ใครบาดเจ็บอีกเด็ดขาด ในข่าวอ่ะ ที่ฉันแอบดูในบ้านคนอื่นนะ โอ้โห อ่าแทบจะทุกวันยากุซ่าปล้นนู่นนี่นั่น ยากุซ่าฆ่าเด็ก ยากุซ่าฆ่าคนนู่นนี่นั่นเฮ้ย แย่มากๆเลยอะ มาสิ พวกแกคิดว่าถ้าแกเก่งมากนะ แกก็มาสิ นี่แน่ นี่ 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 เก่งมากนักเหรอ เก่งมากก็เข้ามาสิ นี่แน่ นี่ นี่แน่ อืม โอ้ย โอ้ย บอสครับ บอสครับ มี มี เอ่อ มีม้าเข้ามาทำร้ายร่างกายพวกเรา แกคิดว่ามันจะไม่ได้เหรอ นี่แน่ เดี๋ยวโดน อย่ามาทำอย่างนี้กับฉันนะ นี่ นี่บอสด้วยใช่ไหม บอสด้วยใช่ไหม นี่แน่ นี่ พวกแกต้องโดนให้หมด ฉันจะไม่ยอมให้เมืองซากุระเป็นอันตรายอีกเด็ดขาด ไอ้พวกยากุซ่าที่ทำสิ่งผิดกฎหมายน่ะ ฮะ โอ้ย แล้วแกมายุ่งอะไรไอ้ม้าบ้าฮะ มีอะไรมากหรือเปล่า ฉันผิดกฎหมายแล้วทำทำไมล่ะ ทำไม ยุ่งอะไร ฉันทำสิ่งผิดกฎหมายน่ะ เธอมายุ่งอะไรกับฉันเล่า โอ้ย นี่พูดอย่างนี้ใช่ไหม พูดอีกก็โดนอีก หืม เดี๋ยวก็โดน เฮ้ย เหนื่อยแล้วนั้นเนี่ย เมื่อกี้ฉันเพิ่งฆ่าบอสตายไปเอง หืม ไหนดูซิจะมีเด็กอยู่ในตึกนั้นหรือเปล่า ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย ผมอยากกลับไปเจอพ่อกับแม่ ฮะ มีเด็กตกอยู่ในอันตรายอย่างนั้นเหรอ ฉันเข้าไปช่วยไม่ได้แล้วล่ะสิ งั้นฉันขอเสกให้เธอหลุดออกมาแล้วหนีออกมา โอมเพียง เฮ้ย ฉันออกมาที่นี่ได้ไงกันล่ะเนี่ย อยู่ดีๆฉันก็ว้ามาเลย ฉันนี่แหละเป็นคนช่วยเธอเอง ม้ายูนิคอร์นนี่นา ใช่ อุ้ยขอบคุณมากๆเลยนะ ไม่คิดเลยอะว่าม้ายูนิคอร์นจะมีจริง แถมเป็นม้ายูนิคอร์นสายพันธุ์ใหม่ด้วยนะเนี่ย ตัวสีเขียวทั้งหมดเลยล่ะ ฉันน่ะมีพลังวิเศษตั้งหลายอย่างเลยนะ ฉันน่ะสามารถช่วยคนที่ไม่รอด จากการโดนทำร้ายร่างกายได้ ฉันขอบคุณมากเลยนะ ฉันไม่ได้เจอพ่อกับแม่มาตั้งหนึ่งอาทิตย์แล้ว ฉันเพิ่งโดนมาอาทิตย์ที่แล้วเลย มันหลอกให้ฉันน่ะ ไปเอาของเล่นในตึกของมัน แล้วมันก็พาฉันไปทำร้ายร่างกายอะ โอเคโอเค ตอนนี้เธอปลอดภัยแล้วนะ ขอบใจมากๆเลยนะ ไม่เป็นไร ฉันเต็มใจช่วยทุกคนแหละ อ่ะสำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Eve Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆไปแล้ว แล้วก็ติดตามเว็บ Facebook ด้วยนะ บ๊ายบาย ไปแล้ว